อ
มันเป็นอย่างเดียวนี่
ฮะ
จะไปใส่มาใส่ขึ้นยากแท้คือ
เฝ้า
ส่งอันล่างคือเป็นส่ง ดึงขึ้นล่างคือหวงแท้
คิดถึง
เหรอ เดี๋ยวคืนนี้จัดหนักจัดเต็ม
จัดให้หน่อย
จัดคาราเบลเลยอากาศก็เย็นเย็นเป็นใจ
จัดให้หน่อย
ลมพัด
ขอแบบ
ขออนุญาต1 วันนะจ๊ะ
ขออนุญาตทำอะไรคะ
ฮะ
ทำอะไรอะคะ
ก็ไม่รู้ล่ะ
ทำไมก็ไม่รู้อะ
จัดให้หน่อยนะ
เดี๋ยวจัดให้เลย
ขอแบบเต็ม steam นะครับ
เต็ม steam อุราเท้าเลยโอเค
ไปด้วยไม่ได้เหรอ
โอเค
ก็ได้อยู่นะลองอะไรใหม่ๆบ้าง
ได้นะ
ให้มันมีชีวิตรสชาติของชีวิต
เขาเรียกอะไรภาษาอังกฤษ
ได้นะ
ซีซัมเหรอ <laughs> เขาเรียก สวิงเหรอ หมายถึงอะไรเหรอก็ไม่รู้ไงก็
โอ
คิดเหมือนกัน้
ย
เราคิดเหมือนกันไหมนี่คุณ
คิดละอย่างคนละอย่างเลย
คิดคนละอย่างทำคนละแบบใช่ไหม อาจจะแบบเดียวกันก็ได้
อย่างวะโมเมนต์
เขาเรียกแบบ เออ
เออนั่นละ
ตามมันละ
ตามนั่นละ
โอเค